เพื่อนๆคะเจอกับพี่น้อย in France นะคะ เจอแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็หมายถึงว่าพี่น้อยมีเรื่องมาแชร์มาเล่าให้ฟังนะคะ จาก FC นะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อที่เป็นอุทาหรณ์นะคะ สาวไทยหรือสาวสายฝอนะคะ ที่กำลังคิดจะเดินทางสายนี้นะคะ ลองมาฟังเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตนะ ที่มันไม่ใช่สวยหรูอะไรนักหนา หรือว่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของเพื่อนๆ ของพี่ๆสายฝอรุ่นเก่านะคะ รุ่นพี่นะคะ อยากจะบอกมาเตือนมาแชร์กันค่ะ ให้สาวๆสายฝอได้รู้กันบ้างนะ ว่าทำอย่างนี้แล้วมันไม่ดีทำอย่างนั้นแล้วมันไม่ใช่ทำอย่างไหนแล้วมันเดือดร้อนกูอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็มีเรื่องจากพี่คนหนึ่งนะคะ อยู่เมืองไทยค่ะ อยากว่าพี่น้อยช่วยแชร์หน่อยเหอะช่วยเตือนน้องๆสายฝอที่คิดจะเดินทางสายฝอได้เหอะว่าอย่าทำอย่างนี้เลยนะ พวกกู <laughs> รุ่นพี่อ่ะพวกฉันเนี่ยมันเดือดร้อนค่ะ มันเดือดร้อนยังไงนี้นะคะก็ได้มาล่ำมาพูดคุยกับน้อยนะคะพรรณนาเลยว่าโอ๊ยคุณน้อยอยากให้พูดเรื่องจริงในแง่จริงบ้างจังเลย
ลองไปฟังกันนะคะ
ช่วยเตือนสาวๆหน่อยเถอะอย่าทำตัวแบบนี้เลยนะ มันไม่ดี พ่อแม่จะเดือดร้อน <laughs> ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่พ่อแม่นะคะ หมายถึงพี่คนนี้นะคะเขาก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่า พี่คนนี้นะคะ ก็ได้ถูกสาวไทยคนหนึ่งค่ะ อยากเหลือเกินแล้วริกพี่บอกโหใช้คำว่าริกรีอยากมีผัวฝรั่งจัง ก็มาขอร้องให้ฉันช่วยนะทำยังไงดี อยากไปอยู่เมืองนอกชีวิตเมืองไทยไม่ได้แล้ว มันฉันอยู่ไม่ได้ ฉันอยากจะตาย ฉันไปไม่คือเหมือนทางว่าไม่มีทางไปแล้วชีวิตเมืองไทยนะช่วยฉันทีเหอะโอ้โหเหมือนจะเป็นจะตายเลยอ่ะพี่คนนี้ก็เกิดความสงสารทำไงดีวะก็เลย หาผัวฝรั่งให้มันคงยากว่ะไม่รู้จะไปหาผัวที่ไหนว่ามันคงไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยฉันมีเพื่อนว่ะฉันมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วก็เปิดร้านนวด มีเพื่อนเปิดร้านนวดมีเพื่อนเปิดทำงาน เอางี้แล้วกันแกไปหาทำงานแล้วก็ไปหาผัวเอาที่นู่นนะแล้วกันอะไรประมาณนี้พี่เขาก็คิดอย่างนั้นนะคะ พี่เขาก็เลยติดต่อเพื่อนทางต่างประเทศอ่ะน้อยจำไม่ได้ว่าประเทศอะไรต้องขอโทษพี่เขาด้วยนะคะ พี่เขาก็ไม่ได้บอกว่าประเทศอะไรด้วย ที่ประเทศนู้นนะแล้วกันเขาก็เป็นเจ้าของร้านนวดนะคะ เป็นคนไทยนะคะ มีสามีอยู่ที่นั่นแล้วก็เปิดร้านนวดนะคะ ก็เป็นคนไทยด้วยกันพี่ก็บอกไปจะฝากเพื่อนคนนี้ให้แหละปะก็ฝากน้องคนนี้นะคะ ที่อยากจะมีสามีฝรั่งเนี่ย อยากจะไปอยู่เมืองนอกเนี่ยก็ไปในฐานะทำงานค่ะ ไปเป็นลูกจ้าง กฎหมายนะคะ ทางเมืองนอกเนี่ย ถ้าคุณไปฐานะเป็นลูกจ้างไปทำงานเงี้ยเขารับรองให้ไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวโสดหรือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าฐานะว่าไปเป็นลูกจ้าง นายจ้างเนี่ยออกหนังสือรับรองให้ไปทำงานที่นู่นได้ค่ะ น้องก็ใช้วิธีนี้ค่ะในการเดินทางด้วยทำวีซ่าก็เกิดเดินทางไปทำงานนะคะ ร้านนวดโดยมีเจ้าของร้านคือคนไทยด้วยกันนะคะ รับรองแล้วก็ซึ่งเป็นเพื่อนของพี่คนนี้คนที่มาเล่าให้น้อยฟังเนี่ยนะ <laughs> มันโกรธมาก <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างนะว่ามันเดือดร้อนอย่าทำตัวแบบนี้นะไม่ดีนะคะพี่เขาบอกว่าแหมอยากจะมีสามีฝรั่งจนไม่ได้นึกถึงความเดือดร้อนของคนอื่นเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น้องคนนี้ก็โชคดีไปค่ะไปได้ก็ไปทำงานร้านนวดนะคะไปทำงานร้านนวดกับเพื่อนคนนี้เพื่อนคนไทยนะคะก็ ด้วยที่ไปอ่ะเพื่อนๆยังไม่มีสามีไม่มีครอบครัวใช่ไหมก็ต้องไปพักอยู่กับ เจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านนวดคนนี้ ซึ่งเขามีสามีฝรั่งนะคะ <laughs> นี่ค่ะประเด็นมันอยู่ตรงว่าสามีฝรั่ง ทีนี้ทำไงล่ะคะก็เกิดความเรียกอะไรอ่ะอยู่เป็นลูกน้องนะคะก็เกิดความชอบสามีของเจ้าของร้านนวด ก็ อย่างที่บอกอะค่ะที่น้อยมาพูดเรื่องอ่อยเนี่ยแหละ ก็ประมาณว่ามีอะไรกันเลยแหละ มีอะไรกันเลยแหละ มีอะไรกับเจ้า กับสามีเจ้าของร้านอะคนไทยอะโหก็มันประเด็นแบบนี้มีให้เห็นเยอะมากแล้วมันเป็นเพราะว่าความ ใกล้ชิดนะคะแล้วก็มาทำงานอยู่ด้วยกันแล้วมาเห็นกันบ่อยๆมันก็คงผู้หญิงไทยที่ไปอ่ะมันยังไม่มีครอบครัวมันยังไม่มีสังคมไงวันมันก็อยู่กันที่ทำงานเฮ้ยแต่จริงๆทำงานร้านนวดมันก็เจอฝรั่งเยอะนะหรือว่าภาษาเขายังไม่ได้ก็ไม่รู้นะหรือว่ามันความใกล้ชิดอันนี้พี่น้อยก็ว่ามองไปอีกมุมหนึ่งนะว่าจริงๆร้านนวดเนี่ยถ้านวดให้ฝรั่งเนี่ยมันก็ต้องมีเจอฝรั่งแหละทำไมไม่ไปมองฝรั่งวะทำไม มาปิ๊งไอ้เจ้าของสามีที่เขามีเมียแล้วและยิ่งมีเมียคนไทยด้วยกันด้วยเนี่ย ก็เกิดไปมีอะไรกัน กับสามีเจ้าของร้านนวดนะคะก็คนไทยด้วยกันอีกมันชีช้ำไหมล่ะเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบนี้นะทีนี้เรื่องมันมาเดือดร้อนถึงพี่คนนี้ค่ะที่มาเล่าให้น้อยฟังที่อยู่เมืองไทยอ่ะอ้าวตายห่าเลยเจ้าของร้านก็ โกรธอีนางที่มาอ่อยผัวไม่พอเพื่อนๆค่ะไอ้ผู้หญิงที่มาอ่อยผัวมาแย่งมาอ่อยอ่ะ จะแย่งเอาผัวพูดง่ายๆ ไม่พอก็ มาต่อว่าพี่คนนี้สิคะที่อยู่เมืองไทย ในฐานะที่พี่เขาแนะนำไปเอาเฮ้ยกู เสือกแนะนำไปให้ได้ทำเสียเลยเนี่ย ทำเรื่องราวฉาวโฉ่เสียเลยนะคะ จนพี่คนนี้ก็รู้สึกโอ้โห ความผิดของเขาอ่ะไม่น่าจะส่งอีตัวนางงูพิษนี่ไปเลยไปให้เพื่อนดีๆถ้าไม่เพื่อนกับเพื่อนต้องแตกคอต้องทะเลาะกัน พี่คนนี้ก็เห็นใจมากเห็นใจเจ้าของร้านคนไทยมากที่โดน ผู้หญิงไทยด้วยกันที่คนที่พี่เขาส่งไปนางงูพิษเนี่ยพูดง่ายๆส่งไปเนี่ยไปแย่งสามีไปอ่อยสามีอีกไปทำเรื่องวุ่นวายฉาโฉสำหรับคนไทยด้วยกันนี่ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่มัน ไม่เหมาะสมเป็นเรื่องที่เมาท์มอยเป็นเรื่องที่เสียหายเป็นเรื่องที่ใครรู้ถึงไหนนี่แบบตาหน้าเลยนะอีนี่อย่าให้เข้าบ้านอีนี่อย่าไปคบนะเนี่ยเคย แย่งผัวเคยไปอ่อยผัวใครเนี่ยจบอนาคตจบค่ะ พี่คนไทยคนนี้ก็เลยบอกว่าพี่น้อย บอกคุยกับน้อยบอกว่า เนี่ยนะทำอะไรไม่ได้มอง ถึงความ ไม่ได้มองเห็น หน้าเห็นตาพี่เลยอุตส่าห์ช่วยเหลือไปนะไม่นึกถึงบุญคุณว่างั้นเถอะไม่นึกถึงบุญคุณกูเลยอุตส่าห์ส่งไปยังไปทำเรื่องฉาวโฉ่ทำให้เพื่อนทำให้พี่คนนี้ต้องมีเรื่องบาดหมางกับเจ้าของร้านนวด พี่บอกว่า จุดจบของผู้หญิงสาวอ่อยคนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะพี่บอกว่าเวรกรรมมันมีจริงค่ะน้อย ผลสุดท้ายนะผู้หญิงคนนี้นะคะก็ต้อง ใครจะไปเอาล่ะเพื่อนค่ะเจ้าของร้านนวดก็ไล่สิคะออกจาก บ้านไปเลยมึงมาทำตัวแบบนี้ใครก็ต้องไล่เพื่อนๆค่ะแล้วสามีเขาก็ไม่ได้เอานางนางเป็นใครมาจากไหนไม่ได้มีทรัพย์สมบัติไม่มีคุณสมบัติ สามีเขาก็ไม่ได้เลือกนางสามีเขาก็เลือกเมียเขาเจ้าของร้านเพียงแค่เอาสนุกสนุกสาวอ่อยระวังนะคะเจอเคสแบบนี้ระวังด้วยนะ ไปอ่อยสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ทีนี้นางก็โดนไล่ออกจากงานสิคะทีนี้ไม่มีใครรับรอง ผลสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่เดิมค่ะไม่มีที่ไปกลับมาเมืองไทยพี่เขาไม่เอาอีกแล้วตามใจแกแล้วแกจะไปหาใคร จะไป หาทางไปไหนแกก็ตัดหางปล่อยวัดไปเลย นี่คือจุดจบของสาวที่ชอบมาอ่อยสามีชาวบ้านนะแล้วไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าเป็นคนฐานะไหนอะไรไงเป็นลูกน้องเขามาด้วยเขาค้ำประกัน ทำเอกสารรับรองให้มาทำงานบุญคุณก็นั่นก็หนึ่งแล้วบุญคุณพี่คนที่ช่วยเหลือแนะนำให้ส่งไปก็หนึ่งแล้วมันทำทั้งสองฝั่งเลยเพื่อนๆค่ะมันจะมีที่ไปได้ยังไงไม่มีที่ไปก็โดนไล่ออกจากงานจบ กลับมาเมืองไทย พี่คนนี้ก็ไม่เอาแล้วไม่ช่วยแล้วมึงไปหาเอง จบ ก็ไปเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะคะน้องคนนั้นนะคะก็เนี่ยค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังสำหรับเรื่องการบุญคุณการทำอะไรก็ต้องนึกถึงบ้างไม่ใช่ละลิกละลีอยากจะมีสามีซะจนแบบไม่ได้มองหน้าอะไรไม่ได้มองหน้าใครอย่างพี่คนนี้บอกนะบอก แล้วนี่อยากมีสามีฝรั่งตัวสั่นไม่ได้มองอะไรเลยไม่ได้เห็นรู้ผิดชั่วดีไม่ได้มองเห็นบุญคุณ ถ้าทำตัวดีอ่ะเพื่อนๆนะมองหาหรือว่าให้ช่วยเหลือให้พี่เจ้าของร้านอ่ะแนะนำผู้ชายฝรั่งให้ก็ได้มีทางไปอีกมีทางรอดไปอีกนะพี่น้อยว่านะไปหา หรือมันจนทางจริงๆโอ้โห เว็บไซต์หาคู่เยอะแยะถ้าไปอยู่เมืองเขาเนี่ยเพื่อนๆมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยเว็บไซต์ภายในประเทศที่ฝรั่งหาคู่เนี่ยเยอะแยะมากถึงขนาดโฆษณาลงทีวีแทบไม่เว้นแต่ละ5 นาทีเลยยิ่งฝรั่งเศสนี่แบบ ไอแอปหาคู่เนี่ยเยอะมากอย่างนั้นดีกว่าแล้วก็ให้พี่เจ้าของร้านช่วยแนะนำให้อย่างนี้ก็ได้ไปเอาทำไมไอ้สามียุ่งทำไมสามีเขาโอ้ยตาย มีทางออกเยอะแยะ มีทางเลือกเยอะแยะ ถึงไหนๆไปถึงนู่นแล้วนะคะ จบเลยงานก็ไม่ได้ทำผัวก็ไม่ได้ ต้องกลับมาเมืองไทย แถมยังต้องมาเสีย พี่คนนี้อีกตัดหาง ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครคบ นี่ค่ะจุดจบของคนที่ชอบอ่อย ไม่ดูตาม้าตาเรือ <laughs> นะคะ ชอบอ่อยสามีชาวบ้านมางั้นเถอะโดยเฉพาะสามีเมียฝรั่งนะ คนไทยด้วยกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ พี่น้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะ ผู้ฟังได้อะไรนะคะ เตือนใจสาวๆนะคะ จะทำอะไรต้องดูแลดูตัวเองด้วยนะดู นึกถึงบุญคุณ นึกถึง ที่เขาช่วยเหลือเราด้วยนะ จะได้มีทางรอดนะ คนที่นึกถึงบุญคุณก็ไปได้ไกลอ่ะไปได้สวยกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้อยบ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้ามีเรื่องอะไรมาเมาท์มอยแล้วให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งที่เจ้าของเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วถ้าใครฟังเจอประเด็นอะไร อยากแชร์อะไร คอมเมนต์เข้ามากันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ